หมูยอพี่น้อง เอามาจากบ้าน สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ กันพี่น้องครับ มื้อนี้ได้แกงคั่วนะครับ ปลาไหล แกงคั่วแห้งพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ปลาไหลมาจากบ้านช่วงปีใหม่พี่น้องครับ ปลาไหล ผัดใส่กะเพราใบยี่หร่าพี่น้อง แห้งๆ นะครับ มาแซ่บๆ นำกัน ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไว้ข้างล่าง มื้อนี้ได้หมูยอนะครับ กลับบ้านช่วงใหม่ เอาหมูยอมาพร้อมพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเลยบัดนี้ครับ คั่วแห้งๆ แล้วพี่น้องครับเนี่ย แบบหอมๆ โอ้ หอมไอ้ใบยี่หร่ากับกะเพราพี่น้องครับเนี่ย ข้าวเหนียวคุยเลย แบบหอมดีครับพี่น้อง หอม หอมกะเพรากับใบยี่หร่า คั่วแบบแห้งพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว เข้ากันดีแฮง หั่นแบบชิ้นกำลังดี แบบพอดีคำนะพี่น้อง บ่เฮ็ดน้อยเกินไป ใบกะเพราพร้อม ได้ผักชีลาว นี่ครับ ผักชีแบบปลูกบ้านๆ เฮานะพี่น้อง ต้นสีสั้นๆ ถ้าปลูกตามสวนจะเป็นต้นแบบยาวๆ ผักชีแบบบ้านนอกเฮา หอมคักนะ หมูยอพี่น้อง เอามาจากบ้าน เอามาจากนครพนมพี่น้อง ตอนนี้กลับขึ้นมาปทุมแล้วพี่น้องครับ ปทุมธานีแล้ว กลับมาเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง อื้อหือ หอมพริกไทยแฮง พริกไทยดำพี่น้อง ผัดใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องครับเนี่ย อื้อหือ คั่วแห้งปลาไหล อื้อหือ เผ็ดแบบร้อนแรงพี่น้อง ใส่พริกแห้ง ใส่ใบยี่หร่าพร้อม อู้ รสชาติแบบแซ่บหอมๆ หอมพริกแห้งพี่น้อง เหงื่อไหลเลย ผัดอาหารแบบ <coughs> บ้านๆ อาหารป่า ต้องใส่แบบเครื่องเผ็ดๆ พี่น้องครับ ใส่ใบยี่หร่า ใส่กะเพรานะครับ แล้วก็ใส่พริกแห้ง โอ้ แบบแซ่บพี่น้องครับ ผัดเข้ากัน โอ้ แบบฉูดฉาดออกมาเลย อื้อหือ คั่วแห้งพี่น้อง ป๊าด หอมครับ หอมใบยี่หร่าพี่น้องนะ รสชาติแบบเผ็ดถึงเครื่องมากๆ เลยพี่น้องครับ ใส่ใบยี่หร่า โอ้ย ใส่พริกแห้งพร้อม ใส่กะเพราพร้อม โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บคักปานนี้ ก็เป็นเมนูแบบอาหารบ้านๆ อาหารป่าบ้านๆ ที่คนที่ชอบทานเนาะ อาหารปลาไหล หมูป่าไปพี่น้องครับ ต้องใส่เครื่องแบบถึงๆ แบบเผ็ดๆ แบบร้อนแรงหน่อยหนึ่งครับ แต่สำหรับเมนูคั่วแห้งพี่น้องครับ ที่ใส่เครื่องนี่ โอ้โห แบบสุดยอดพี่น้องครับ แบบการันตีแบบความแซ่บเลยพี่น้องครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับที่คอยเข้ามารับชมนะครับ คอยเข้ามาเติมคอมเมนต์นะครับ ทักทายให้กำลังใจขุนวาลเสมอมานะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนเก่านะครับ ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ถัดๆ ไปนะครับ ของขุนวาลนะครับ ถืกใจก็กดไลค์นะครับ เพื่อเติมกำลังใจขุนวาลสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดๆ ไปออกมา ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่ให้น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ขุนวาลขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม